ชื่อนางสะอาดเสวกจ้ะ
นางสะอาด
เสวก
เสวกนามสกุล
นามสกุลเสวก
มีความผิดศีลทั้งห้าข้อ ใช่ป่ะ
จ้ะ
ท่านเทวดา มาขอแจ้งความตัวเองเลย จะทำอย่างไรเพื่อจะได้ไม่ต้องไปรับกรรมหนักอีกแล้ว ผิดศีลทั้งห้าข้อ
ผิดศีลหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ทั้งห้าข้อเลยหรืออะไรหนา
ครบเลย รุนแรงหรือเปล่าห้าข้อนี้
ไม่รุนแรง
ไม่รุนแรงตามเหตุตามปัจจัย
ไม่ทราบค่ะ จ้ะ
ตามว่า
จะแก้ไขใช่ไหมเล่า
เจ้าค่ะ
ขออันที่หนึ่งขอชดใช้ไปก่อนเลยถ้าอะไรเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อจะได้ไม่ต้องไปรับกรรมหนัก
ตัวเจ้าจะแก้ไขใช่ไหมหนา
เจ้าค่ะ
ตัวเจ้าจะรับปากได้ไหมเล่าค่ะ
แก้ไข
นับปากได้เจ้าค่ะ
ต่อไปหนาศีลห้าต้องครบแล
เจ้าค่ะ
ไม่ผิดศีลอีกแล้วใช่ไหมหนา
ไม่ผิดศีลอีกแล้ว
ไม่มุสาอีกแล้วใช่ไหมเอ่ย
ตอนนี้ต้องคิดมากหน่อย ตกลงมุสายังยังปล่อยไม่ได้ใช่ไหม
ยังปล่อยไม่ได้
อาวุธอาวุธประจำกาย
มันก็ไม่ได้สิท่านแล
ถ้าถ้า
เลิกก็เปล่า
แล้วถ้าจะอยู่ที่วัดได้ก็
ต้องโกหกนิดหน่อยหรือไงผิดศีลข้อสี่มีอย่างนี้นะหนึ่งพูดจาหยาบคายพูดหรือเปล่า
เจ้าค่ะ ไม่พูดค่ะ
อ่าสองพูดจาโกหกพูดหรือเปล่า
ไม่พูดค่ะ
อ่า และพูดจาเพ้อเจ้อมีไหม
ไม่จะไม่เพ้อเจ้อค่ะ
และพูดจายุแยงตะแคงรั่วมีไหม
จะไม่ยุแยงตะแคง
อันนั้นก็ทำได้สิ
เจ้าค่ะ
แต่ต้องโกหกนิดหน่อย
ค่ะไม่ไม่ไม่
ไม่ได้สิท่านเอ๋ย
ไม่ไม่โกหก
ห้ามโกหกเลยนั่นแหละนะ
กินค่ะ
เจ้าค่ะจะไม่โกหก
เอาว่าถามว่ามีเงินหรือเปล่าไม่มีแต่ในกระเป๋ามีอย่างนี้โกหกใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
พูดตรงๆได้ไหมล่ะ
ก็พูดได้นั่นน่ะสิ
ได้เจ้าค่ะ
มีแต่ไม่มากมายนั่นแหละถึงแท้ก็บอกว่ามีนั่นแหละนะ
เออ
เจ้าค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้โกหกค่ะแต่บอกว่าไม่มีหนามันไม่ใช่แหละ
อาเป็นว่าพูดความจริงไม่ต้องหมดก็ได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเจตนาเลยนั่นแหละนะ
เจ้าค่ะ
พอจะบอกว่ามีปั๊บเดี๋ยวคนมาฉกไปกินใช่ไหม อาเป็นว่าอย่าโกหก
จ้ะ
บ่ายเบี่ยงไปไม่พร้อมไม่สะดวกมีไม่ได้เตรียมไว้ให้ใคร ส่วนใหญ่โกหกเรื่องอะไร
ไม่โกหกแล้วค่ะ
ไม่โกหกอ๋อก็ทำได้สิ
จ้ะ ได้
แต่ว่าเป็นนิสัยคนไทย ไปไหนมาไม่ได้ไป <laughs> อาเป็นว่าจำไว้นะ
จ้ะ
ไม่ควรจะผิด เรียกอะไรไม่ควรจะแบบว่าพูดจาอะไรคิดก่อน ว่า
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องโกหกบางอย่างบอกว่าฉันตอบไม่ได้เป็นความลับในชีวิตเข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
ตามนี้สรุปแล้วศีลห้าข้อทำได้ยัง
ทำได้แล้วเจ้าค่ะ
ทำได้แล้วท่านเทวดายืนยันยืนหยัด อาจจะหลุดรั่วบ้างนิดหน่อย ในระหว่างทางปะได้เปลี่ยนได้เพราะไม่เจตนา
เป็นไปได้นะท่านเอ๋ยอย่าหลุดเลยนั่นแหละนะงั้นก็เว้นวรรคอย่างนี้นั่นแหละครับมนุษย์หนาถึงทำผิดกันนั่นแหละ
พยายามอย่าให้หลุดเลยนะเข้าใจเปล่าใครมายั่วอย่าไปด่าเขา
เจ้าค่ะ ไม่ด่าค่ะ
ไม่ด่าไม่มีคำหยาบคายใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าอย่างนั้นก็สบายใจได้ไม่โกหกก็ได้แล้วไม่หยาบคายไม่ยุแยงตะแคงรั่วนินทาเขาบ้างมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเพ้อเจ้อมีไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าอย่างนั้นก็น่าจะทำได้แล้ว อ้าวแล้วจะให้ทำไงบ้างรัก เขาเรียกอะไรรักษาศีลห้าตามที่ตกลงไว้แล้ว
จะแก้ไขใช่ไหมท่าน
ใช่แล้วชดใช้ก่อนเลย
สำนึกผิดนั้นนั่นแหละหนาผิดศีลข้อห้ากันแหละครับทั้งห้าข้อหนานั่นแหละเอ่ยผลบำเพ็ญเพียรภาวนาตั้งจิตอธิษฐานหนอใบสีขอขมาหน่อยพอขอพระนามพระรัตนตรัยแน่ห้าสิบวันแหละท่านเอ๋ย
ห้าสิบวันโอเคหรือเปล่าสำหรับการทำผิดมา
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่เกิด
เจ้าค่ะรับ
โอเคยินดีห้าสิบวัน
งานสิ้นเดือน สิ้นเดือน
ต้องเตรียมอะไรบ้างนอกจากใบสี
ชุดขาวแหละท่านเอ๋ยสองชุดเลยนั่นแหละหนาปล่อยสัตว์หน่อยละคราห้าสิบตัวหนาเห็นเป็นเช่นนั้นแน่
ห้าสิบตัวได้ไหมอะไรรวมๆกันไปชุดขาวสองชุดสังฆทานกี่ชุด
ได้เจ้าค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุดแหละท่านเอ๋ยดอกไม้เลยด้วยนั่นแหละหนาธูปเทียนด้วยนั่นแหละคราหนังสือสวดมนต์หนานั่นแหละ
สังฆทาน โอเคจัดเตรียมข้าวของตามนี้มา
เจ้าค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
ความสิ้นเดือน
สิ้นเดือนนี้ค่ะ
สิ้นเดือนพฤษภาคม
ค่ะ เดือนนี้ค่ะ
ไม่เกินสามสิบเอ็ดพฤษภาคม ตามนี้
เจ้าค่ะ
บายบายไปได้